เมื่อหลวงปู่ศุขปักกลดที่วัดร้าง หากเอ่ยชื่อหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าแล้ว น้อยคนนักที่จะปฏิเสธว่าไม่รู้จักโดยเฉพาะนักนิยมพระเครื่องแล้วแทบทุกคนต่างใฝ่หาพระเครื่องของหลวงปู่ศุขมาใช้ เพราะเชื่อกันว่าพระหลวงปู่ศุขนั้นให้พุทธคุณทั้งด้านเมตตามหานิยมและด้านแคล้วคลาดคงกระพัน หลวงปู่ศุขมีชื่อจริงว่าศุขเกตเวชสุริยากำเนิดที่ตำบลท่าแร่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท ท่านเป็นบุตรคนโตในจำนวนพี่น้องเก้าคนด้วยกันเมื่อหลวงปู่ศุขอยู่ในวัยฉกรรจ์ท่านได้เดินทางเข้ามาในกรุงเทพทำมาหากินจนได้ภรรยาชื่อนางสมบูรณ์ และกำเนิดบุตรชายคนหนึ่งชื่อสอนเกตเวชสุริยา หลวงปู่ศุขท่านครองเพศฆราวาสอยู่ได้ไม่นานพออายุ ยี่สิบสอง ปีท่านได้ลาไปอุปสมบทณวัดโพบางเขน หรือปัจจุบันชื่อว่าวัดโพทองล่างซึ่งอยู่ปากคลองบางเขนตอนล่างพระอุปัชฌาย์ท่านชื่อหลวงพ่อเชยจันทสิริ ซึ่งเป็นอดีตท่านเจ้าอาวาสวัดโพทองล่างซึ่งเป็นพระสงฆ์ฝ่ายรามัญท่านถือเคร่งในวัดปฏิบัติและพระธรรมวินัยเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อเชยท่านยังเป็นอาจารย์ฝ่ายวิปัสสนาธุระมีความรู้ความชำนาญอีกทั้งทางด้านวิทยาคมก็แก่กล้าเป็นอย่างยิ่ง หลวงปู่ศุขได้รับการถ่ายทอดวิชาความรู้จากพระอุปัชฌาย์ของท่านพร้อมกับพระอาจารย์เปิงวัดชินวนารามและหลวงปู่ท่าวัดหงส์จังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นศิษย์ในสายหลวงพ่อเชยวัดโพทองล่างเหมือนกัน เมื่อได้ร่ำเรียนวิชาอาคมจนมีความชำนิชำนาญแล้วหลวงปู่ศุขจึงกลับมาจำพรรษาที่วัดใกล้บ้านเกิดและออกจาริกธุดงควัตรไปนมัสการรอยพระพุทธบาทที่สระบุรี เมื่อท่านได้นมัสการถวายอภิวาทต่อรอยพระบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความปิติอิ่มใจแล้ว จึงได้เดินธุดงค์กลับวัดท่าน ระหว่างเดินทางกลับท่านได้จาริกมาพบวัดร้างแห่งหนึ่งในเวลาเย็นซึ่งถึงกาลอันสมควรหาสถานที่เหมาะสมเพื่อปักกลด หลวงปู่ศุขพิจารณาวัดร้างแห่งนี้เห็นว่าพอจะอาศัยเป็นสถานที่พักผ่อนในราตรีกาลที่จะมาถึงได้ ท่านจึงแบกกลดเข้าไปในธรณีสงฆ์แห่งนั้นบริเวณทั่วไปของวัดร้างสงัดเงียบมีโบสถ์ศาลาการเปรียญและกุฏิพระพุทธรูปครบถ้วนสมบูรณ์ เพียงแต่ปราศจากพระภิกษุสามเณรจำพรรษาคอยดูแลและรักษาทนุบำรุงเสนาสนะต่างๆดังศาสนสถานโดยทั่วไปจึงชำรุดทรุดโทรมผุพังเป็นที่น่าสังเวช หลวงปู่ศุขรู้สึกแปลกใจรักคนสงสัยที่วัดนี้ไม่ควรจะปล่อยร้างวังเวงดังที่เห็นเพราะสังเกตดูที่ตั้งของวัดก็อยู่ในพื้นภูมิทำเลที่เหมาะสมไม่ใกล้ไม่ไกลจากหมู่บ้านชุมชนเท่าไหร่นัก แต่เหตุไฉนใดกันจึงขาดผู้มีจิตกุศลศรัทธาอุปถากพระเณรถึงเพียงนี้ หลวงปู่ศุขเพียงแค่สงสัยแต่ไม่คิดใฝ่ใจใครรู้สาเหตุที่มาของวัดร้างท่านจึงมองหาที่พักสำหรับคืนนั้น เห็นบริเวณระเบียงด้านหน้ากุฏิหลังใหญ่ดูกว้างขวางและเปิดโล่งโปร่งสบายก็ตรงไปยังที่นั้น แล้วไปเก็บแขนงไม้มารวมกันปัดกวาดพื้นให้สะอาดพอปูอาสนะได้ ขณะที่หลวงปู่ศุขกำลังปัดกวาดอยู่นั้นมีชาวบ้านเป็นชายสองถึงสามคนเดินมาหาท่านแล้วนั่งลงยกมือไหว้นมัสการ คนหนึ่งถามท่านว่าหลวงพ่อมาจากไหนขอรับพวกกระผมเห็นหลวงพ่อเดินลัดตัดทุ่งตรงมาที่นี่จึงรีบมาพบ หลวงปู่ศุขปีติยิ่งนักที่ยังมีพุทธศาสนิกชนแวะมาหาท่านจึงกล่าวต่อไปว่า อาตมาไปนมัสการพระพุทธบาทที่สระบุรีกำลังจะกลับวัดที่จังหวัดชัยนาทคืนนี้คงต้องพักที่วัดนี้ชั่วคราว พวกโยมเป็นคนบ้านนี้กระมัง ชายผู้นั้นตอบว่าใช่ขอรับกระผมเองอยู่เลยหลังวัดนี้ไปไม่เท่าไร แต่หลวงพ่อขอรับท่านพักอยู่ตรงระเบียงหน้ากุฏิหลังนี้เห็นที่จะไม่เหมาะสมกระมังขอรับ คำพูดของชายผู้นั้นทำให้หลวงปู่ศุขสงสัยจึงถามไปว่า ทำไมไม่เหมาะละโยมอาตมาเห็นว่าเป็นวัดร้างไม่มีใครดูแลเป็นเจ้าของจึงไม่ได้ขออนุญาตใครต้องไปขออนุญาตใครดอกหรือ ชายผู้นั้นสั่นหน้าก่อนจะบอกท่านว่า ไม่ใช่เรื่องขออนุญาตหรือไม่ขออนุญาตหรอกขอรับแต่พวกกระผมเป็นห่วงหลวงพ่อกลัวว่าหลวงพ่อจะเจอเรื่องเลวร้ายเข้าในยามค่ำคืนเท่านั้นขอรับ หลวงปู่ยิ้มให้อย่างอารมณ์ดีแล้วถามว่า เรื่องเลวร้ายที่โยมว่านั่นนะมันเรื่องอะไรหรือ ชายผู้นั้นทำท่าอึกอักก่อนจะตัดสินใจกราบเรียนท่านว่าที่นี่ผีเฮี้ยนเหลือกำลังขอรับหลวงพ่อสาเหตุที่วัดนี้กลายเป็นวัดร้าง ก็เพราะผีดุนี่แหละขอรับกระผมเองเคยเป็นมัคคนายกวัดนี้อยู่รู้เรื่องดีทุกอย่าง แล้วอดีตมัคคนายกก็เล่าเรื่องผีวัดร้างให้หลวงปู่ศุขฟังว่า เมื่อก่อนนี้มีพระเณรจำพรรษาไม่เคยขาดชาวบ้านร้านตลาดมาทำบุญทำทานกันตลอดเวลา ต่อมาสมภารเจ้าวัดมรณภาพลงยังไม่ทันจะหาสมภารรูปใหม่มาปกครองดูแลวัดผีสมภารก็ออกอาละวาดหลอกหลอนแทบทุกคืนจนพระเณรอกสั่นขวัญหายแม้ชาวบ้านจะร่วมกันทำบุญแผ่กุศลสักเท่าไรผีสมภารก็ไม่ยอมไปผุดไปเกิดยังคงหลอกหลอนเหมือนเดิม จนกระทั่งพระเณรทนอยู่ไม่ได้พากันหนีหายย้ายไปอยู่วัดอื่นหมด เคยมีพระใหม่ใจกล้ารับอาสาจะมาช่วยบูรณะวัดฟื้นฟูวัดแต่อยู่ได้ไม่กี่วันก็ต้องหอบอัฐบริขารจากไปเพราะผีสมภารเล่นงานเอานะขอรับ หลวงปู่สุขท่านรับฟังอดีตมัคคนายกวัดเล่าเรื่องผีสมภารให้ฟังโดยสงบ โดยท่านมิได้แสดงความคิดเห็นแต่ประการใดเมื่อมัคคนายกกราบเรียนแนะนำให้ท่านย้ายที่ปักกลดไปอยู่นอกเขตวัดจะดีกว่า ท่านก็เฉยเสียบอกแต่เพียงว่า คงไม่เป็นไรหรอกอาตมาขออาศัยจำวัดคืนเดียวแล้วก็จะไปผีสมภารคงไม่ทำอะไรหรอก เมื่อหลวงปู่ยืนยันเช่นนี้ชาวบ้านก็จำต้องนมัสการกราบลากลับไป ทั้งที่ห่วงใยท่านว่าจะทานวิญญาณร้ายของสมภารเจ้าวัดที่ตายไปแล้วไม่ไหว หลังจากนั้นท่านก็กางกลดจัดวางบริขารปูอาสนะเรียบร้อยเมื่อความมืดของราตรีมาเยือนวัดก็ยิ่งเงียบสงัดวังเวงหนักขึ้น หลวงปู่ไหว้พระสวดมนต์ทำวัดเย็นตามกิจของท่านแล้วก็เข้ากลดเจริญสมาธิภาวนาแผ่เมตตาไปให้สรรพสัตว์เจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทาง ผีสางนางไม้รุกขเทวดาเช่นที่เคยปฏิบัติมาโดยไม่มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นตราบจนกระทั่งดึกสงัดเกิดปรากฏเสียงบานหน้าต่างของกุฏิหลังใหญ่กระแทกปิดเปิดดังสนั่นหวั่นไหวทั้งทั้งที่ประตูหน้าต่างใส่ดานลั่นกลอนปิดสนิท จะเป็นเพราะลมก็ไม่ใช่เพราะเวลานั้นลมสงบนิ่งใบไม้ไม่ไหวติงหลวงปู่สุขกำลังพักผ่อนต้องลุกขึ้นมานั่งคอยดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อไปอีก แล้วท่านก็ไม่ต้องคอยนานเมื่อตรงหน้ากลดที่ท่านจำวัดอยู่นั้นปรากฏร่างดำทะมึนของสมภารวัดได้ผุดวูบขึ้นมาให้เห็นถนัดชัดเจน พร้อมกับพูดขึ้นด้วยเสียงแหบห้าวดุจไม่พอใจว่า มาทำไมที่นี่ หลวงปู่สุขก็ตอบเสียงราบเรียบโดยไม่ได้หวาดกลัวไปว่า ผมไปรุกขมูลมาจะขออาศัยนอนที่นี่สักคืน ผีสมภารตนนั้นนิ่งอยู่ชั่วครู่แล้วหายวับไปคราวนี้เกิดเสียงดังโครมครามสนั่นหวั่นไหวภายในกุฏิไม่ยอมหยุด ประหนึ่งต้องการขับไล่หลวงปู่สุขทว่าหลวงปู่ก็ไม่ได้หวั่นไหวต่ออาการแสดงฤทธิเดชของผีตนนั้นแต่อย่างไร ยิ่งไปกว่านั้นท่านยังรู้สึกเวทนาสงสารต่อดวงวิญญาณมิจฉาทิฏฐิที่ยังคงหลงวนเวียนยึดเหนี่ยวในสถานที่นี้ไม่ยอมไปผุดไปเกิดในภพภูมิที่ดีกว่า ทั้งทั้งที่บวชเรียนในพระพุทธศาสนามานานถึงขั้นเป็นสมภารเจ้าวัด หลวงปู่ศุขสำรวมจิตแผ่เมตตาไปให้แต่เสียงดังสนั่นหวั่นไหวภายในกุฏิก็ไม่ยอมเงียบหายลงเสียที สวดมนต์อีกหลายบทผีสมภารก็ยังไม่รับรู้มิหนำซ้ำผีสมภารยังมาปรากฏร่างยืนตระหง่านตรงหน้ากลด แผดเสียงหัวเราะเย้ยหยันแล้วคำรามลั่นบอกว่า อ่ะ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  เราไม่กลัวหรอกมีคาถาอะไรก็ว่ามาสิ หลวงปู่ศุขเห็นผีสมภารดื้อด้านถึงเพียงนี้ท่านจึงกล่าวออกมาดังๆว่า อนิจจาเอ๋ยไม่เคยเห็นผีตายหรือจะสู้กับผีเป็นนะโมพุทธายะ ด้วยถ้อยคำไม่กี่ประโยคผีสมภารก็หายวับไปไม่มีเสียงโครมครามใดๆตามมาอีก และหลวงปู่ศุขก็ไม่ได้ใส่ใจสนใจอีกต่อไปท่านเอนกายลงพักผ่อนตามปกติของท่าน เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นอดีตมัคคนายกและชาวบ้านกลุ่มใหญ่รีบมาที่วัดแต่เช้า เห็นหลวงปู่ศุขเป็นปกติดีไม่มีอะไรต่างก็ปีติดีใจเข้ามากราบไหว้มานมัสการถามท่านว่า เมื่อคืนนี้มีเหตุการณ์ร้ายๆอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ขอรับ หลวงปู่ท่านไม่ตอบได้แต่ยิ้มยิ้มทำนองไม่ให้ซักไซ้อะไรมากความชาวบ้านจึงไม่กล้าละลาบละล้วงถามอีกจากนั้นก็กลับไปจัดหาภัตตาหารเช้ามาถวาย เมื่อท่านกระทำภัตกิจเสร็จเรียบร้อยชาวบ้านนิมนต์ให้ท่านพักอยู่ที่นี่ก่อนเพื่อพวกเขาจะได้มีโอกาสทำบุญสร้างกุศลกันบ้าง หลวงปู่ศุขก็เมตตารับนิมนต์หลวงปู่พำนักอยู่ที่กุฏิร้างของสมภารเก่าห้าคืนไม่ปรากฏผีสมภารออกมาอาละวาดอีกเลย เมื่อท่านเห็นว่าสมควรแก่เวลาแล้วจึงเก็บอัฐบริขารเพื่อเดินทางต่อไปชาวบ้านอ้อนวอนให้ท่านเป็นสมภารวัดร้างแห่งนั้นแต่หลวงปู่มิอาจรับศรัทธาญาติโยมได้ หลวงปู่ศุขท่านเพลินอยู่ในธรรมออกธุดงควัตรเสียหลายปี จนกระทั่งมารดาที่ปากคลองมะขามเฒ่าได้ชราภาพลงตามอายุไข ด้วยความเป็นห่วงใยในบิดาและมารดาท่านจึงได้เดินทางกลับภูมิลำเนาเดิมและได้อยู่จำพรรษาที่วัดอู่ทองคลองมะขามเฒ่า ซึ่งเป็นวัดโบราณเก่าแก่ที่อยู่ลึกเข้าไปในคลองมะขามเฒ่าตลอดมาแต่ทว่าสภาพวัดในขณะนั้นชำรุดทรุดโทรมลงตามสภาพ เกินกว่าที่จะบูรณะให้กลับคืนในสภาพที่ดีได้ต่อไป ท่านจึงได้ขยับขยายออกมาที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาและได้สร้างกุฏิขึ้นครั้งแรกหนึ่งหลังพอเป็นที่อยู่อาศัยไปพลางก่อนอาจจะเป็นด้วยบุญกุศลของหลวงปู่ศุขกับเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พระบิดาแห่งราชนาวีซึ่งเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าได้สร้างสมกันมาแต่ชาติปางก่อน จึงดลบันดาลให้เสด็จในกรมซึ่งทรงศรัทธาเลื่อมใสในทางมหาพุทธาคมอยู่แล้วได้เสด็จประพาสไปในภาคเหนือ จึงเป็นเหตุให้หลวงปู่ศุขและพระองค์ท่านได้พบกันจึงได้ฝากตัวเป็นศิษย์อาจารย์เพื่อจะได้ศึกษาทางมหาพุทธาคมต่อกัน และปรากฏว่าพระองค์เป็นศิษย์ที่มีความรู้ความสามารถศึกษาได้แตกฉานอย่างรวดเร็วจนกระทั่งหลวงปู่ศุขเองก็หมดความรู้ที่จะถ่ายทอดให้ เมื่อหลวงปู่ศุขท่านมีลูกศิษย์อย่างเสด็จในกรมจึงเป็นกำลังสำคัญให้ท่านสามารถที่จะสร้างวัดปากคลองมะขามเฒ่าให้เสร็จสมบูรณ์ได้ในเวลาไม่นานนัก สืบต่อมามารดาของหลวงปู่ได้ถึงแก่กรรมและได้จัดงานฌาปนกิจศพและในงานนี้เองหลวงปู่ท่านได้สร้างวัตถุมงคลในรูปพระพิมพ์สี่เหลี่ยมซุ้มรัศมีออกแจกเป็นของที่ระลึกเป็นครั้งแรก เมื่อผู้ที่ได้รับแจกพระเครื่องจากท่านไปได้ปรากฏอภินิหารทางอยู่ยงคงกระพันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการเคี่ยวงาคือสุนัขกัดไม่เข้าซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่บังเกิดขึ้นบ่อยครั้งเพราะบ้านนอกอย่างในชนบทสมัยก่อนนั้นไม่ค่อยจะมีรั้วรอบขอบชิดเป็นส่วนใหญ่ก็ได้อาศัยสุนัขที่เลี้ยงไว้เป็นยามเฝ้าบ้าน ฉะนั้นการที่แวะเวียนไปบ้านหนึ่งบ้านใดนั้นจะต้องระวังเรื่องสุนัขลอบกัดให้ดี มิฉะนั้นท่านอาจจะถูกสุนัขกัดเอาง่ายๆ พระเครื่องของหลวงปู่ศุขจึงมีชื่อเสียงเรื่องสุนัขกัดไม่เข้าเป็นปฐมเหตุชาวบ้านจึงเกิดความนิยมไปขอท่าน นำมาแขวนคอให้บุตรหลานเพื่อกันเขี้ยวงาและแคล้วคลาดปลอดภัย แม้ผู้ใดไม่มีวาสนาได้มาครอบครองก็ขอให้ระลึกถึงคาถาของท่านที่ว่านะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดู เพื่อคุ้มครองป้องกันพยันตรายได้เช่นกัน